เพื่อนสายเปตองก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับย่านปทุมธานีนครรังสิตนะครับ น่าจะเป็นการจัดการแข่งขันเปตองที่เยอะที่บ่อยที่ถี่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นทีมเสีย จิ๊ก เสียนิดเจอกับชูบางใหญ่4นะครับ คู่นี้มีผลต่อการเข้ารอบคือใครชนะจะเข้ารอบนะครับ ใครแพ้ก็ ยังไม่ตกครับไปตัดล่างอีกทีหนึ่ง สำหรับการไลฟ์สดผมอาจจะให้ดูคู่นี้คู่ เปลี่ยน ไม่ใช่เปตองคู่ที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะผมประเมินด้วยสายตา มีดีกว่านี้อยู่อีกหลายทีม จะให้ดูสายนี้ทั้งสายเลยกันแล้วกัน โอ้ยนันนิดเข้าเปตองหลุดเสียเปรียบโลกนะครับตอนนี้ เหมือนจะสั่งตีนะครับ เมฆเหลือ3ลูก ถ้าตีมาบ่องดองก็คือจอดนะครับตอนนี้ บ่องดองโอ้ฮามึงเอ้ย <laughs> นึกว่าจะจอด <laughs> ตอนนี้ต้องเข้าแล้ว บังโอ้เข้าได้ลูกนี้ ตอนนี้เสียเปรียบ ทีมชูบางใหญ่4นะครับลูกในมือ หลุดไป ดูนะครับ ลูกนี้ต้องถูกนะครับลูกไม่ถูกเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบครับตอนนี้ บางทีเหลือ2ลูกจะตีเหมือนกันนะครับ ดูน้องทีตีครับต้องถูกนะครับไม่ถูกจะเสียเปรียบอุ้ยเสียเปรียบเลยจากเปตองได้เปรียบ แต่อาจจะได้1เสีย1เท่านั้นนะครับ เฮ้ย โอ้ยได้1แล้วดูเมฆจะเข้าแต้มที่2ได้ไหม ดูนะครับเมฆจะเข้าเปตองไม่ดีเป็นคนที่บอดลูกเข้าดูนะครับว่าเขาจะเข้าได้ไหม คือลูกนี้ได้แต้มอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องเอาเพิ่มนะครับสถานการณ์แบบนี้เอาได้ ดูต่อครับเมื่อสักครู่นี้ เป็นรางแรกแต่พลิกกันในเกมนะจริงๆทีมชูบางใหญ่4ควรจะได้แต้ม พอ4ไม้สุดท้ายเกมพลิก กลับเป็นทีมเสีย จิกได้แต้ม มาดูนะครับดูทีจะเข้าดีขนาดไหนอ่ะ ลูกนี้ก็เหมือนหลุดแพ้ล่างนะ ลูกนี้จะตีกัน มือตีต้องบังโอ้ยตีน้องเขาตีหลุด3ลูกซ้อนเลยนะครับเปตอง ดูนะครับว่า น้องทีจะเข้าคมขนาดไหน ลูกนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนหลุดอีกแล้ว เมื่อกี้เล่นกับบังเข้าดีดีนะ เอ้าลูกนี้ยืนดรอปแล้ว ดูเมฆจะตีลูกนี้
ไม่ใส่ใจเลย
ดูนะครับเมฆจะลอย บ้องดองไม่จอดนะครับแต่ตายได้เปรียบลูกเยอะเลยครับตอนนี้น้องเขาสั่งตี ต้องโดนนะครับถ้าไม่โดนจะเสียเต็มอีกเยอะ โดน มาเตะตัวเองเรา ได้3แต้มอยู่ <laughs> แต่เหลือลูกอยู่ลูกเดียวครับดูว่าจะเสียกี่แต้ม สุนันิตเข้ามาครับลูกนี้ เปลี่ยนด้วยครับลูกนี้ได้เปรียบ สั่งเข้า เหลือ3ลูกเสียแต้มแน่ๆเป็นแบบนี้ เสียก่อนแล้ว1ล่างได้ ต้องเข้า เอาแต้มอย่างเดียวดูนะครับจะได้ถึง4แต้มไหมเหลือลูกในมืออีก3ลูกได้แล้ว1นะครับ นานิดมาแรงอ่ะเอาได้ตีครับแบบนี้ ตีหรือเข้าไม่แน่ใจ สั่งตีแล้วครับเพราะว่ามันได้อยู่แน่ๆลูกหนึ่งข้างล่างครับ ถ้าจอดมาก็จะได้3ทันทีเหมือนกัน หลุดนิดนึง เมฆลอยมาปั้งออกแม่งคู่เลยได้2
สวยงามมากเอาไปสอง
<laughs> 2แต้ม <laughs> ดู2แต้มก็ยังบอกไม่ได้นะว่าจะได้ไม่ได้เมฆนะเนี่ย <laughs> แต้มเดียว เหลือลูกเป็น ดูต่อครับ นั่นนี่เข้ามา สนามนี้เขาจะเล่นนั่งไหลแข่งกันเลยครับน้องทีก็จะนั่งนะดู เนี่ยเอ้า พอมาเล่นคู่นี้ทำไมน้องทีโยนเปตองหลุดขนาดนั้นนะ เปลี่ยน อันนี้จะเข้ามาก่อนครับลุง โอ้เปลี่ยนนะครับเป็นแบบนี้ น้องสองจะไปฟาดแล้วครับ 2 หลักสี่
ฮัลโหล ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
ลอยมา
สำหรับนักกีฬาท่านใดนะครับมีความประสงค์เตรียมสมัครเล่นที2ขอเชิญท่านสมัครได้เลยนะครับ
ปังน้องเขาตีผิดหลายลูกแล้วนะ ผิดซ้อนกันมากมาจะเป็น 7-8 ลูกแล้ว
ทีมละ 200 บาทนะครับ
โอ้ย
วางสมัครเลยนะครับ
ใช่ ตีหลุดขนาดนี้เลย นี่เป็นลูกที่7แล้วครับถ้าหลุดลูกนี้เป็นลูกที่8แล้วนะครับมือตีหลุด8ลูก ติดต่อกันนี้มันไม่ โอ้ยตีรถเปล่าไม่มีใครได้ 3-0 ครับคะแนนตอนนี้ยังทิ้งกันไม่ขาด นิดมาลูกนี้ปล่อยมาดีครับ บางทีไม่นั่งแล้วครับยืนดรอปแล้วครับตอนนี้ สวยครับลูกนี้เข้าเปลี่ยน ตีลูกนี้ ถูกอยู่ข้างๆเสียดๆข้างๆคูๆครับ ยังนะ โอ้ ลอยปัง ถูกแล้วครับถูกแล้ว อันนี้จะเข้ามาอีกครับ น้องก็จะเตะอีกลงครับ บังโอ้ยเริ่มแล้วครับ เมื่อ ก่อนหน้านี้ตีผิด7ลูกติดต่อกันเริ่มเบิ้ลนะ โอ้ลูกนี้เหมือนจะเปลี่ยนอีกด้วยตีไล่อย่างเดียว ดูนะครับ ฟาด เปี้ยง นึกว่าจอดไปแล้วครับ ไอ้เมฆเข้านี่น่าจะได้สัก2ลูกครับ ทิ้งไปก่อน1ลูก <laughs> มันบอดลูกเข้าจริงๆมันตีดีแต่มันบอดลูกเข้า
ใคร
เมฆ
เนี่ยนะ
ครับ
ตีไม่โดนหรอก
มันตีดีตีดีแต่ลูกเข้ามันไม่ดีมันเลยไม่ balance กัน มันก็เลยไม่น่ากลัว ได้1แล้วครับ
เออพอได้อยู่
ลูกแรกมันตกมาแนวงง คนละลายกับแข่งเลย
ดูนะครับน้องทีก็ตีได้ครับปัก อ้าว2ซะเลย แต้มเดียวว่าตีเอาสิครับ <laughs> แต้มเดียว
เอาพี่เอกไปยืนดูอ่ะ กดดันมึงเนี่ยมึงทำอะไรอ่ะให้ละเอียดหน่อย
ตัวนี้ใครชนะเข้ารอบเลยครับใครแพ้ต้องลงไปตัดล่าง
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ พี่เอก GM สมัครที่2นะครับ เอกบีเอ็มสมัครD2นะครับอย่าเพิ่งกลับนะ D3ก็ยังรออยู่
ตัวนั้นเนี่ยจะเข้ามาตั้งใจแล้วลุง เลี้ยวหน่อยนะ ดูน้องทีเข้ามาลูกนี้สวยครับ เมฆต้องตีครับลูกนี้ หัวเมื่อสักครู่ตีจอดไว้ลูกหนึ่งได้เปรียบนะครับได้เปรียบลูก ป้อง ไม่เอานี้เอาแค่โดน เอาแค่โดน บางทีจะเข้ามาอีกลูก เข้าดีด้วยครับเมฆต้องโดนทุกลูกนะครับ <laughs> ถ้าตีไม่โดนจะเสียเปรียบแล้วครับ ตรงนี้ต้องโดนนะครับโอ้ อย่าเพิ่งตีก็ได้ เห็นเงาเขาอยู่มันก็หยุดไว้ก่อน นี่ต้องเข้าคุมนะครับเหลือ2ลูกลูกเสียเปรียบเยอะด้วย ผู้นี้ยังหลุดเอง คู่นี้ใครชนะเข้ารอบนะใครแพ้ก็ไปตัดล่างต่อ ดูนะครับเขาจะเจ็บแต้มได้กี่แต้มเหลือลูกอีก3ลูกในมือ ตั้งใจเต็มที่เหมือนกัน ลูกนี้ได้ครับ2แต้มแล้วโอ้ยเหลือ3ลูกด้วยมือตียังไม่ออก5แน่ๆเป็นแบบนี้3แล้วด้วยครับ4โอ้หลุด5ลูกก็เสีย5ลูกครับเปตองไม้นี้ แซงเลย วับโอ้ยมาได้ยังไง
มันต้องยืนหัวสนามใช้สนามเลยไฟฟ้า
ฮะ เดี๋ยวน้องทีจะตี จะเข้าไม่ได้ตีบังเงาบังเงา คะแนน7-5เข้าดีด้วยครับ เข้าดีครับเข้าดี ปั้ง นี่สวยครับตีลูกนี้ระยะไกลด้วยประมาณสัก9 เมตรประมาณนั้น น้องทีจะเข้ามาอีกที โอ้เข้าดีครับเมฆต้องตีอย่างเดียวแล้ว ดูลูกตีลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้พลาดแล้วเสียเปรียบ1ลูกแล้วนะครับ ดูนะนี่จะเข้าคุมนะครับ คุมได้ดีขนาดไหน หลุดนะ อันลูกไก่นั่งเข้าก็มีโอกาสติดเยอะ เมฆจะตีแล้วลูก ดูเมฆจะตีลูกนี้นะครับ ป้อง บังดอง ตายครับ ดูน้องทีเข้าลูกนี้ โอ้เข้าดีทั้ง3ลูกเลยหัวนี้ นั่นนี่ตีได้ลูกเดียวนะครับ ฮึบเอา ไม่เกมนะครับเปตอง อันนี้เหมือนจะให้เข้านะครับ คุยหลุดนะ จากจะเสียแต้มเยอะกลายเป็นเสียแต้มน้อยแล้วนะฮะ ตีต้องโดนทั้งสองลูกนะครับ ระยะไกลครับ อยากจะได้แต้มเยอะอาจจะเสียแต้มนะถ้าตีพลาดลูกหนึ่งเหมือนเสียแต้มทันทีนะครับคอยดูดิ ลูกนี้ถ้าตีไม่โดนจะบีบตัวเอง โอ้ยจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มครับพี่น้อง ลูกนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีโอกาสได้แต้ม พอนานิดอยู่ในมืออีกหนึ่งอ่ะอ้าวนานิดก็ต้องตีเอา
ห่างไอ้ไม่ดีลึกไปโดนแน่ อย่ายืมแกะ
อันนี้ต้องตีครับอยากได้แต้มลูกนี้ อยากจะได้แต้มเป็นเสียแต้ม ไม่โดนเนี่ยเสียแต้มเหมือนเดิมน้องทีเข้าก่อนเมื่อสักครู่จะเสียแต้มจะได้แต้มเสียแต้มผลสุดท้ายได้แต้มหนึ่งครับ อันนี้จะเข้ามา เปลี่ยนสวยนะ โอ้โห สนามนนลอยลูกมาตีจอดปกปก ดูลูกตีบัง สุดยอดออกลูกโยไม่สนแก่น นานิดมา เปลี่ยนครับ ก็จะสั่งตีก็ลูกได้เปรียบ โอ้โห ตามช็อตนะ อันนี้เข้ามาโอ้ยลูกนี้ยางแตก ยางแตกครับลูกนี้
แล้วประเด็นคือเขาเปลี่ยนลูกนี้เราสะสมเอาไว้หมดอ่ะ
เปลี่ยนชิ้นก็ต้องตี
เออ
โอ้โหลูกตีแล้วหมดเลยพี่เด่น เปลี่ยนชิ้นก็
นี่เข้ามา
ทำไมไม่เข้าได้วะ
ลูกนี้ต้องโดนนะครับไม่โดนลูกจะกลับมาเสมอกัน โอ้โดนครับแบบนี้เต็มเม็ดเลย
ตัดคู่นี้ไปแล้ว
เหลือคุณคัมภีร์แล้วแหละ
ชื่อพีหรือชื่อที
ชื่อพีครับพี
อ้าวน้องพีอ่ะไม่ใช่ทีอ่ะ เมฆต้องเปลี่ยนนะครับโอ้ยไม่เปลี่ยนนะไงเมฆบอดลูกเข้าอ่ะ อันนี้ จะตีตัดแต้มเพื่อให้เหลือ10นะ
เกม เต็มสองใบเกม เราเอาแต้มถือไว้ก่อน
ข้างบนลูกใครอ่ะ
ไหนครับ
ข้างบนลูกใคร
ลูกฝั่งนี้ฝั่งไหนไม่
ก็เจมส์มาดิ
นี่มีลูกดำดักอยู่นู่น ไม่เห็นนะมีลูกดำดักอยู่นู่น
เฮ้ย
ได้
แผลล่างอะมั่ง ได้
ไม่เกือบตาย ถ้ามันมี
ได้อยู่เจ็บตายเหมือนกัน 50ครับ แต้มนำแล้วครับตอนนี้ ต้องการอีกแค่ไม้เดียวอะ ดูน้องทีเข้ามา อ๋อ นี่มาจากแก่งคอย แก่งคอยทีมแก่งคอยนะ ลูกนี้น้องทีเข้าหลุดนะครับ ที่จริงเนี่ยที่จริงสายนะชาตินะท็อปนะตีแม่นมาก ชาติเข้าดี ไม่เปลี่ยน มันเลี้ยวอ่ะ โอ้ยลูกนี้แรงอ่ะหลุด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 ไม่ชนนี่หลุดเลย ตับจะเข้าแต่ สนาม ผมเข้าไปตองแน่นอนจริง <laughs> ตีดีเข้าดี เอ้า โอ้เปลี่ยนนะเปลี่ยนห่าง โอ้เข้าไปตองนะ ดูเมฆตีลูกนี้ก่อนนะ บล็อก ตีข้างอีกแล้ว โดนครับ ตอนนี้เลือกโลก3-2ครับกับในสนามเข้าเหลือ3-3ปั่นมา ถึงครับ ดูเมฆตีลูกนี้ก่อนครับ โดนไม่โดนดูนะครับ โอ้ยตีแก่นโอ้โหดูต่อครับเมื่อสักครู่นี้ทางรอดคือตีน้อยตีแก่นรอดตาย
ผมมาจะขออนุญาตก่อนนะดีใจ
<laughs> คะแนน10-5นะ
นี่เราต้องละเอียดเราต้องกินไม่ได้
น้องที่ตั้งใจเข้ามา
ไม่อยู่เลย
เข้ามาดีครับตรงนี้ เหมือนจะตีเลยครับ
มันหมดแรงมีกำลัง
ลูกนี้ก็เข้าสวยครับ เมฆต้องโดนทุกลูกนะครับ โอ้ยลูกนี้ก็หลุดออกขวาแล้วนะ แบบนี้ตีจันอีกแน่ๆ ตีจันแน่ๆ ดูนะครับลูกนี้เมฆจะตีจันนะ ทางรอด มีอย่างเดียวก็คือตีน้อยครับตีจันนะ โอ้ยไม่ออกครับโดนตกหน้า เปตองหัวนี้จะรอดต้องอยู่ที่นานิดต้องเข้าให้หมด3ลูกให้ฝั่งนั้นพลาดนะครับ เปลี่ยนนะ
โดนแล้วนะ
อันนี้ก็ตีลูกนะครับ โอ้ยสั่งตีเป้าเหมือนกันเหรอตีเป้าเหรอ
ตีลูกโดนตีเป้า
อันนี้ก็จะตีน้อยครับตีน้อย ไม่โดนก็เจมไปเล่นใหม่ประมาณนั้น อีน้อยไม่โดนครับ ตีไม่ได้แล้วครับอีน้อยยอม ตีโชว์เลยครับเป็นนั้นว่า ทีมชูวังใหญ่4ชนะทีมเสียติ๊กไปก่อนครับ
ไม่ได้3 คะแนนได้อยู่นะ